เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ ดิฉัน นางสาวชรินรัตน์ทิพย์นางรอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนโนนสูงศรีธานี วันนี้ดิฉันจะออกมาเล่านิทานคุณธรรมเรื่อง มนต์เสกมะม่วง เนื้อเรื่องมีดังต่อไปนี้ค่ะ นักศึกษาคนหนึ่งได้เรียนสำเร็จจากสำนักทิสาปาโมกในเมืองตากศิลาแล้ว ได้เดินทางออกชนบทเพื่อแสวงหาประสบการณ์ เขาไปถึงตำบลแห่งหนึ่ง คนในตำบลนั้นเป็นชาวจันทาน หรืออยู่ในวรรณะจันทาน ซึ่งเป็นวรรณะต่ำที่สังคมชั้นสูงในประเทศอินเดีย สมัยก่อนและแม้ทุกวันนี้รังเกียจทำน้องคนผิวขาว รังเกียจคนผิวดำในประเทศอื่นทุกวันนี้นั่นเอง ที่หมู่บ้านตำบลนั้น มีชายจันทานผู้หนึ่ง มีมนต์สำหรับใช้เสกมะม่วงให้ออกผลสุกนอกฤดูกาลได้ หากเป็นปัจจุบันก็คงจะใช้ความรู้ด้านเกษตรกรรมทำให้มะม่วงออกผลสุกนอกฤดูกาล เช่น เป็นมะม่วงกระเทยนั่นเอง เช้าขึ้นชายจันทานจะหาตะกร้าออกไปยังป่ามะม่วง หยุดยืนห่างจากต้นมะม่วงประมาณ7 ก้าวแงดูต้นมะม่วง เสกมนต์คาถาใส่น้ำในฝ่ามือ แล้วสาดน้ำในฝ่ามือใส่ต้นมะม่วง ขณะนั้นต้นมะม่วงซึ่งกำลังผลิใบอ่อน ก็เกิดเป็นใบแก่ ออกดอกและออกผล ชายจันทานจึงเก็บใส่ตะกร้า หาไปขายบ้าง เอาไว้กินกับลูกเมียของตนบ้าง หนุ่มนักศึกษาผู้เพิ่งสำเร็จจากมหาวิทยาลัยตักกศิลา ได้เห็นชายจันทานหาบมะม่วงสุกนอกฤดูกาลเร่ขายเช่นนั้น ก็แน่ใจว่าชายจันทานผู้นี้แหละ น่าจะมีมนต์หรือมีความรู้เรื่องทำให้มะม่วงออกผลสุกนอกฤดูกาลได้ จึงติดตามชายจันทานผู้นั้นไปจนถึงบ้านของเขา ชายจันทานถึงแม้จะเป็นคนชั้นต่ำแต่ก็มีความฉลาด เขากระซิบบอกภรรยาของเขา ขณะเข้าไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกายภายในบ้าน คนที่มาบ้านเราเจ้าหนุ่มนั่นคงมาเพราะอยากเรียนวิชากับพี่ และพี่จะสอนวิชาให้เขาหรือเปล่าคะ ไม่ล่ะ พี่มองดูหน้าพี่ก็รู้มันเป็นคนไม่ดี แต่เมื่อเวลาเนิ่นนานเข้า ชายจันทานก็ต้องจำใจถ่ายทอดวิชา หรือมนต์เสกมะม่วงบทนั้นแก่หนุ่มนักศึกษา เพราะหนุ่มนักศึกษาเป็นจอมตื้อไม่ยอมไปไหนคอยเอาอกเอาใจชายจันทานปรนนิบัติรับใช้ เช่นคอยล้างเท้าให้ชายจันทาน โดยไม่รังเกียจวรรณะต่ำต้อย เวลาภรรยาของชายจันทานครบกำหนดคลอดลูกหนุ่มนักศึกษาก็คอยตักน้ำหาฟืนและต้มน้ำให้ ภรรยาของชายจันทานจึงพูดกับชายจันทานว่า พี่จ๋าให้เขาเรียนเถอะนะจ๊ะฉันว่าเขาเป็นคนดีเมื่อชายจันทานถ่ายทอดวิชาหรือมนต์เสกมะม่วงบทนั้นแก่หนุ่มนักศึกษาจนหมดแล้วก็สั่งว่า เจ้าหนุ่มนักศึกษาถ้าใครถามเจ้าว่าจะได้เรียนมนต์บทนี้มาจากไหนให้เจ้าตอบตามความเป็นจริงนะ ครับอาจารย์ ถ้าเจ้าโกหกมนต์บทนี้จะเสื่อมทันทีเจ้าจำเอาไว้นะ ครับอาจารย์ หนุ่มนักศึกษาได้ร่ำลาอาจารย์ผู้เป็นจันทานท่องเที่ยวทดลองมนต์บทนั้นไปทั่วบ้านทั่วเมืองต่างๆได้ค่าจ้างรางวัลร่ำรวยมาก จนไปถึงเมืองพาราณสีพระเจ้าพาราณสีมีอุทยานมีเจ้าหน้าที่รักษาและบำรุงสวน วันหนึ่งคนเฝ้าสวนได้นำมะม่วงกระเทยสุกขึ้นมาถวายพระเจ้าพาราณสีเสวยแล้วก็ตรัสถามคนเฝ้าสวนว่า เจ้าคนเฝ้าสวนเจ้าไปได้มะม่วงกระเทยสุกนี่มาจากไหนทำไมรสชาติมันจะหวานอร่อยดีจริง เมื่อพระเจ้าพาราณสีทราบเรื่องทั้งหมดแล้วก็รับสั่งให้หนุ่มนักศึกษาเข้าเฝ้าหนุ่มนักศึกษาได้เสกมะม่วงอุทยานให้ออกดอกออกผลเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพาราณสีมากและเขานั้นก็ได้รับพระราชทานรางวัลเป็นจำนวนมากพระเจ้าพาราณสีจึงตรัสถามกับหนุ่มนักศึกษาว่า เจ้าหนุ่มนักศึกษาข้าถามเจ้าจริงๆเถอะเจ้าได้เรียนวิชาบทนี้มาจากไหน หนุ่มนักศึกษาท่าทางอึกอักอยู่ครู่หนึ่งจึงกราบทูลเท็จว่า หม่อมฉันเรียนมาจากสำนักทิสาปาโมกเมืองตะกศิลาพระพุทธเจ้าค่ะ เหตุที่หนุ่มนักศึกษากราบทูลเช่นนั้นขอละอายใจที่จะกราบทูลตามความเป็นจริงว่าตัวเขานั้นได้เรียนมาจากชายจันทานคนชั้นต่ำวันหนึ่งพระเจ้าพาราณสีรับสั่งให้หนุ่มนักศึกษาไปเสกมะม่วงในอุทยานให้ออกดอกออกผลนำมาให้เสวยเพราะวันนั้นอยากเสวยมะม่วงหนุ่มนักศึกษาจึงไปที่อุทยานซึ่งมีต้นมะม่วงเต็มไปหมดหยุดยืนห่างจากต้นมะม่วงประมาณ7 ก้าวแงนดูต้นมะม่วงเทน้ำใส่ฝ่ามือและจะไล่มนต์เขานึกไม่ออกเลยว่ามนต์บทนั้นขึ้นต้นว่าอย่างไรเขาลืมสนิทเลย หนุ่มนักศึกษาไม่สามารถเสกมะม่วงในอุทยานให้ออกดอกออกผลเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าพาราณสีได้ถูกพระเจ้าพาราณสีตรัสถามจึงกราบทูลเท็จว่า โอ้ คือ วันนี้โลกนั้นไม่ค่อยจะดีพระพุทธเจ้าค่ะ ก่อนนี้เจ้าไม่เคยหาเลยข้าเห็นเจ้าเสกเมื่อไรเจ้าก็ได้เมื่อนั้น วันนี้เป็นอย่างไรหรือ หนุ่มนักศึกษาเหงื่อแตกท่วมตัว ศีรษะของเขาเหมือนจะระเบิดออกเป็นเสี่ยงๆเขาจึงรนรานหมอบถวายบังคมละล่ำละลัก กราบทูลความจริงทั้งหมดให้พระเจ้าพระนศีทรงทราบ เมื่อพระเจ้าพระนศีทราบเรื่องทั้งหมดแล้ว ก็ตรัสกับหนุ่มนักศึกษาว่า เจ้าหนุ่มนักศึกษาข้าจะบอกอะไรให้รู้อันรวงผึ้งนั่นน่ะถึงใครจะได้มาจากต้นละหุกต้นแคฝอยหรือว่าต้นสะเดา แต่ต้นไม้นั้นก็เป็นต้นไม้ดีมีคุณสำหรับผู้ที่พบรวงผึ้งกันทั้งนั้น เอ็งมันเลวมากจงกลับไปขอเรียนมนต์กับอาจารย์จันทันอีกไป หนุ่มนักศึกษาจึงกลับไปที่บ้านชายจันทาน อาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาเสกมะม่วงให้ และยืนร้องไห้อยู่ข้างหน้าอาจารย์พลางรำพันว่า อาจารย์ขอรับเวลานี้ก็คงเหมือนคนตาบอด ธรรมดาคนตาบอดย่อมเดินพลาดตกหลุมได้เหยียบงูก็ได้เหยียบไฟก็ได้ ผมพลาดแล้วขอรับ แล้วรำพึงรำพันถึงสาเหตุที่มนต์เสื่อมพร้อมทั้งขอร้องให้อาจารย์จันทานสอนมนต์ให้อีก อาจารย์จันทานได้กล่าวปฏิเสธที่จะสอนมนต์ให้กับอดีตลูกศิษย์คำกล่าวปฏิเสธนั้นท่านผู้แต่งชาดกได้ร้อยกรองเป็นคำฉันทบาลีว่าพาลัสสะมุลหัสสะมุลหัสสะอักตันยุโน พุตโต มันโต ไมหังคัจฉะรุจสิแลถอดความเป็นกลอนสุภาพได้ว่า คนอย่างเจ้าสันดานโง่โก้ปดข้าของดสอนเจ้าตามคำขาน เจ้าลบหลู่ไม่รู้คุณอาจารย์ ออกจากบ้านข้าเที่ยวเดี๋ยวนี้เอ่ยหนุ่มนักศึกษาได้ฟังเช่นนั้น ก็เสียใจและบ่ายหน้าเข้าป่าไป ภายหลังมีผู้พบศพเขาอยู่ในป่านั้น พระพุทธเจ้าตรัสชาดกเรื่องนี้จบ ก็ทรงแสดงธรรมย้ำว่า ผู้ที่ไม่รู้คุณครูบาอาจารย์ ย่อมเป็นคนเสื่อม จะทำการงานอะไรก็เสื่อม ส่วนคนที่กตัญญูรู้คุณครูบาอาจารย์ ย่อมเป็นคนเจริญในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ สวัสดีค่ะ